สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา รื้อยุ้งฉางเก่านะครับพอดีทาง เจ้าของบ้านนะครับ ได้ถวายให้กับทางวัดนะครับ มาเก็บมารื้อนะครับนี่ ทีมงานนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันเยอะเลยครับ ท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย นี่ครับเพิ่งเริ่มลงมือนะครับเนี่ย ทีมงานเยอะนะครับ เริ่มลงมือเลยครับ เรือนะครับนนด้านบน นะครับนี่ ทีมงาน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับ ขึ้นด้านบนแล้วครับเอาสังสีออกแล้วครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับ มาเยอะนะครับ เป็น ไม้เก่าแก่นะครับยุงช้าง ที่ลูกหลานไม่ได้ ทำนาแล้วนะครับ ก็เลยถวายวัด ในทีมงานมาช่วยกันเยอะครับ ลงมือแป๊บเดียวครับนี่ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับนี่ นี่ครับทีมงาน ตอนสร้างใช้เวลานานครับ เออใช้เวลาเป็น แทบจะเป็น สิบกว่าวันนะครับ แต่ตอนรื้อนะครับดูเลยครับ นี่ยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่ครับ แป๊บเดียวจริงๆครับนี่ แบกทำแล้วก็ ขนขึ้นรถเลยครับนี่ นี่ครับใส่รถ งานด้านบนก็สังกะสีนะครับนั่น แวบเดียวจริงครับนี่เห็นไหมครับโอ้โห ฮ่าฮ่ายังไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับนี่ครับ ตอนสร้างใช้เวลานานครับแต่ตอนรื้อเนี่ยไวมากครับนี่ทีมงานครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับขึ้นรถเลยครับ โอ้ เดี๋ยวครับเร็วครับเห็นไหมครับ อ่า ยังไม่ถึงสิบนาทีนะครับเนี่ยทีมงานนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เดี๋ยวก็จะไปส่งมอบที่วัดละหอตะแบงนะครับ ของเขตอำเภอบ้านกรวด ตอนนี้เราอยู่ที่เขตอำเภอประโคนชัยนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ นี่ครับนำโดยทีมงานท่านผู้ใหญ่ประโยชน์นะครับนี่ นำหน้านะครับ
วันมัวแต่ไลฟ์สด
ที่
ได้ช่วยงานอะไรเขาไหมเนี่ย
<laughs> ช่วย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 แล้วครับที่แรกเลยครับ <laughs> อ่าครับที่เห็นก็จะเป็นท่านผู้ช่วยอ๋อหลายหมู่บ้านนะครับของตำบลปราสาทนะครับ มารวมด้วยช่วยกันนะครับนี่ นี่ครับท่านหลวงพ่อก็ได้มา รับนะครับให้พรนะครับแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับนี่ โล่งแล้วครับ ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับนี่ นี่ครับ หลังคาฝั่ง ด้านทิศใต้ก็เรียบร้อย เหลือด้านทิศเหนือครับนี่ ยังเป็นโบราณโบราณอยู่เลยครับนะ นี่ โอ้โหใจจัง <laughs> นี่ครับ <laughs> ก็ สร้างมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วครับเนี่ย หลุมช้างนะครับ ครับนี่เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนนะครับนี่งัดไม้ออกแล้วครับ สังกะสีเรียบร้อย นี่ครับ ก็จะมีเสียงในฟิล์มด้วยนะครับเอ่อเสียงภาษาพื้นบ้านอีสานตอนล่างนะครับก็จะมีเสียงในฟิล์มด้วย ครับ นี่ครับ เรียบร้อย ด้านบนครับ จะอยู่โซนล่าง ง่ายกว่าเก่านะครับ เอาโซนบนเสร็จแล้ว